สั่งกันอย่างต่อเนื่องครับ แบบหล่อฟุตติ้งนะครับ ใช้ในงานกำแพงรั้วสำเร็จนะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามีออเดอร์สั่งแบบหล่อฟุตติ้งมาด้วยกัน ห้า ตัวนะครับ เป็นขนาด แปดสิบคูณสี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าตัวแบบหล่อฟุตติ้งนั้นประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะครับ ตัวชุดแบบหล่อเนี่ยจะประกอบด้วย สาม ชิ้นหลักๆนะครับ คือหนึ่งนะครับ พื้นนะครับ ก็จะมีเจาะรูไว้นะครับทำบ่าไว้เพื่อไว้ใส่ตัวฝาข้างนะครับ ไว้ใส่ตัวหนอนนะครับ ต่อมาก็คือตัวแกนกลางนะครับ จะทำเป็น taper นะครับ เพื่อให้แกะออกได้ง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเว้ารูไว้ใส่เหล็ก ดี บี สิบสอง นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะทำไว้ใส่น็อตกระทุงได้นะครับ ต่อมาเป็นฝาข้างนะครับ ฝาครอบนะครับ ก็เป็นตัว L ประกบกันนะครับ ล็อกด้วยตัวหนอนนะครับ การทำงานก็คือจะใช้ตัวหนอนหมดเลยนะครับ แล้วสิ่งที่เสริมมาก็คือตัวกระทุ้งนะครับ ไว้กระทุ้งตัวแบบออกจากตัวชิ้นงานนะครับ ก็เวลาจะใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ แบบหล่อมานิตย์ จักรกลนะครับ แบบหล่อฟุตติ้งครับ